สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะมีเงินเข้าตามปกติในเดือนกันยายน ส่วนจะเป็นเงินอะไรบ้างนั้น ก่อนไปฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ 1 กันยายน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทุกคนนะคะ จะได้รับเงินเข้าเหมือนเดิม คือใครที่ได้รับอยู่เดือนละ 200 บาท ก็จะได้รับ 200 บาท ส่วนคนที่ได้รับ 300 บาท ก็จะมีเงินเข้า 300 บาท แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเงินที่เพิ่มกำลังซื้ออีก 200 บาทเข้าเพิ่มให้ด้วยนะคะ โดยเงินเพิ่มกำลังซื้อนี้จะเข้าให้เราทั้งหมด 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือตอนนี้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงิน 2 ส่วนนะคะ ก็คือเงินประจำที่ได้อยู่ทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละ 200 กับ 300 แล้วก็จะเพิ่มให้อีกเดือนละ 200 ทุกเดือนนะคะ โดยเงินตรงนี้จะเข้าให้ปกติเลย วันนี้วันที่ 1 กันยายนสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แต่จะมีข้อพิเศษคือ เงินสวัสดิการปกติที่เราได้รับอยู่ 200 กับ 300 นั้น เราจะต้องไปใช้กับร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น แต่เงินที่เพิ่มกำลังซื้อเขาจะมีเพิ่มพิเศษมาให้ก็คือเราสามารถไปใช้กับร้านค้าคนละครึ่งได้ด้วยนะคะ เงินตรงนี้ต้องเน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นเงินที่ได้อยู่เดิมหรือว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อตรงนี้จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะคะ ไม่สามารถนำไปทบกันได้ในเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมว่าต้องใช้ให้หมดนะคะ เงินตรงนี้ ส่วนที่จะมีเพิ่มขึ้นมาในเดือนกันยายนจะมีพิเศษให้สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เป็นผู้สูงอายุ อายุเกิน 60 ปี ในวันที่ 3 กันยายนนี้จะได้รับเงินย้อนหลังนะคะ เป็นเงินตกเบิกย้อนหลัง 50 บาท 100 บาทตามที่เคยได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็คือในปีที่แล้วใครที่ได้อยู่เดิมเดือนละ 300 บาทก็จะได้รับ 100 บาท ส่วนคนที่ได้อยู่เดิมเดือนละ 200 บาทก็จะได้รับ 50 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะตกเบิกย้อนหลังให้ 10 งวด นั่นหมายความว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อายุเกิน 60 ปี ในวันที่ 3 กันยายนนะคะ สามารถกดเงินสดได้เลย คนที่ได้ 300 บาทจะกดเงินสดได้ 1,000 บาท และคนที่เดิมได้ 200 บาทก็จะสามารถกดเงินสดได้ 500 บาทนะคะ ก็คือ 100 คูณ 10 เดือนกับ 50 คูณ 10 เดือนนั่นเองนะคะ โดยเราสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย แล้วกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ แต่เงินตรงนี้ไม่จำเป็นต้องรีบใช้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเก็บสะสมไว้ได้ตลอด เราจะค่อยทยอยออกมาใช้ทีละ100 200ก็ได้ หรือใครจะกดออกมาทีเดียวเลยก็ได้ หรือเดือนนี้ยังไม่ว่างไปกด ก็สามารถไปกดเดือนหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อายุเกิน 60 ปี หรือใครที่ดูแลพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาที่อายุเกิน 60 ปี อย่าลืมช่วยนำบัตรของท่านไปกดเงินมาให้ท่านได้ใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะบางทีท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจะได้รับเงินเพิ่มในส่วนนี้นะคะ ฝากดูแลด้วย จะได้นำเงินตรงนี้ออกมาใช้จ่ายกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ